สวัสดีค่ะ สกัดทองนะคะ ตอนตกทอง เพื่ออธิบายให้ชัดเจนมากขึ้น หลังจากที่ขั้นตอนที่สองเราได้กรองทองแล้วก็นำไปผสมตัว เอ อาร์ แล้ว ตอนนี้เราก็จะได้น้ำนะคะ แล้วก็เราจะต้องมาทำในขั้นตอนของตกทองนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องใช้สารเคมีอยู่สองตัวก็คือยูเรีย ยูเรียนะคะ ยูเรียนี้จะช่วยให้สถานภาพของตัวเนื้อน้ำที่เราทำออกมาเนี่ยเป็นกลางนะคะ เพื่อว่าให้ผลลัพธ์ออกมานี้ได้เร็วแล้วก็ละเอียดมากขึ้นนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโซเดียมเมตาไบซัลไฟด์นะคะ ตัวนี้จะช่วยตกทอง ซึ่งเราจะต้องใส่ลงแล้วก็คน แล้วก็ทิ้งไว้ระยะหนึ่งอาจจะสี่ชั่วโมงหรือข้ามคืนนะคะ ดูดูลักษณะของตัวยูเรียนะคะ ยูเรียนี่มันจะเป็นเม็ด ก็เลยได้เอามาป่นให้ละเอียดขึ้นเพื่อว่าจะได้มีการใส่ให้ได้กลืนมากขึ้น ส่วนตัวโซเดียมเมตาไบซัลไฟด์นี้มันจะเป็นเนื้อเนียน อันนี้เราก็ง่ายที่ในการจะใส่คนผสมนะคะ มันก็จะง่ายมากขึ้นเดี๋ยวเราจะใส่ใส่ตัวใส่ยูเรียนะคะที่บดไว้คนนะคะ คน จากนี้เราก็จะใส่โซเดียม เมตาไบซัลเฟต พอใส่ยูเรียนี่สังเกตว่าน้ำมันจะ สี อ่อนขึ้นมานิดหนึ่ง เราก็ใส่โซเดียมเมตาไบซัลเฟตลงไป เราก็กะประมาณไปนะคะ คนนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ รอ รอทิ้งไว้ รอทิ้งไว้นะคะ ก็จะ ได้ ทองที่ตกค้างอยู่ตรงข้างล่าง ค่ะ เดี๋ยว ก็จะได้ทองที่ตกค้างอยู่ส่วนล่าง ถ้าทิ้งไว้ระยะ สี่ชั่วโมงจนถึงอาจจะทิ้งไว้ข้ามคืน นะคะ ขอบคุณค่ะ